สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ Springfield Hellcat นะครับ ตัวนี้ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็นปืนสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ
ยังไงก็หลุดยังไงก็หลุดเก้าแน่นอน
นะครับ เหลี่ยมมุมของปืนตัวนี้ผมเห็นแล้ว
อยู่เก้าไม่เก้าก็ X
ชอบมากชอบมาก
มันจะได้
หลังสไลด์นะครับ
อยู่เก้าอ่ะเก้า
รุ่นนี้
ก็ยังอยู่
เจาะมาให้ด้วยเพื่อ เผื่อ red ติด red dot นะครับ ศูนย์ ศูนย์หน้าก็เป็นแบบ night sight นะครับ ศูนย์หลังเป็นร่องรูปตัว U ตีกรอบขาวนะครับ แมกกาซีนของ Hellcat รุ่นนี้จะให้มาสองตัวนะครับ เป็นแม็กสิบเอ็ดนัด สิบเอ็ด นัดแบบมีส้นแบบนี้กับแม็กจุสิบสามนัดนะครับ ตัวปืนเมื่อ ปืนเคลียร์นะครับ เมื่อจับเมื่อใส่ใส่แม็กสิบนัดแล้วจับถือถนัดมือนะครับ ถ้าเป็นสิบสามนัด ตัวแม็กก็จะยาวล้นออกมานิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าของผมเนี่ยมีแมกกาซีนแบบส้นเรียบนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ส้นเรียบเพราะว่าพกพาสะดวกกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองยิงกัน ตัวนี้ถือได้ว่า เปิดซิงเลยนะ เพราะว่าเพิ่งจะได้มาสดๆเลยนะครับ วันนี้มีกระสุนลูกจริงของ Bullet Master นะครับ เป็นลูกจริงหัว Full Metal Jacket ร้อยยี่สิบสี่ เกรน ใส่ไปห้านัดนะครับ ยิงระยะสิบเมตร ก็ปืน กับ กระสุนจริง ขนาดเก้ามมก็ค่อนข้างดีดดิ้นตามภาษาของมัน แต่ก็ไม่ถึงกับ คุมยากอะไรนะฮะ ไปดูเป้ากัน ก็ระยะประมาณสิบเมตร สิบเมตรนิดๆนะครับ กลุ่มกระสุนก็ ประมาณนี้แหละ นะ กับเวลาประมาณห้าโมงนะครับ แสงสลัวสลัว ก็ กินซ้ายนิดหน่อยนะครับ ปืนยิงดี ยังไม่เจอปัญหาติดขัดอะไรนะครับ เดี๋ยวใช้ไปนานๆแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีว่า มันจะใช้ดีไม่ดียังไงนะครับ แต่ตัวเนี้ยเมืองนอกเนี่ย เขา รีวิวกันแล้วว่ายิงติดต่อเนื่อง สองหมื่น นัด ก็คิดว่ามันน่าจะทนนะครับผม ขอบคุณครับ